สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ oppo เข้าใช้งานแอปเป๋าตังแล้วแอปมันขึ้นข้อความว่า พบการใช้งาน Dbugging mode ซึ่งหลายคนนะครับไม่รู้ว่าเราจะไปปิด Dbugging mode ตรงไหนสำหรับคนที่ใช้ oppo นะครับ วิธีหานะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ Dbugging mode นะครับมันจะอยู่ภายใต้โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งถ้าเราปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ Dbugging mode มันก็จะถูกปิดไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับหลายคนนะครับก็ยังหาไม่เจอนะครับโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์มันอยู่ตรงไหนนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เลือกตั้งค่าเพิ่มเติม จากนั้นเราก็จะเห็นโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เรากดปิดได้เลยนะครับ กรณีนะครับ เราไม่พบโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เลย เราจะทำยังไง ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดตรงที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ จากนั้นให้เรากดตรงที่ Baseband และ Kernel นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดตรงที่หมายเลขบิลนะครับ กดย้ำๆเจ็ดแปดครั้งนะครับ จากนั้นให้เราใส่รหัสปลดล็อกหน้าจอ แล้วมันก็จะขึ้นข้อความว่า ขณะนี้คุณอยู่ในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้เรากลับมาที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ กดตรงที่ตั้งค่าเพิ่มเติม จากนั้นเราก็จะเห็นโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วให้เรากดปุ่มปิดนะครับ เมื่อเราปิดเสร็จแล้วนะครับ Dbugging mode มันก็จะถูกปิดไปด้วยนะครับ เพราะว่า Dbugging mode นะครับ มันอยู่ภายใต้โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อ oppo นะครับ กรณีที่ไม่สามารถเข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้เลยนะครับ มันตรวจพบการใช้งาน Dbugging mode นะครับ ก็ต้องรีบทำเลยนะครับ เพราะว่าโครงการคนละครึ่งนะครับ เขาจะให้เรากดรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ถ้าเราไม่สามารถเข้าแอปเป๋าตังได้นะครับ เราก็จะไม่สามารถกดรับสิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับ สวัสดีครับ